ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเราก็มานำเสนอกันพอดีคุณแม่นะครับคือคุณยายพยุงแสงจันทร์ก็เป็นหนอง ใต้เปลือกตาหรือว่าเป็นเขาเรียกหนองเสี้ยนนะครับ จะอยู่ใต้เปลือกตาเนี้ย ก็จะทำให้ตัวเม็ด ของตัวสิวหนอง เขาก็จะไปแทงที่เขาเรียกอะไรนะ ขอบตาในก็คือดวงตาลูกตาตรงเนี้ย มันจะทำให้รู้สึกเคืองๆเหมือนคล้ายๆมีเม็ดทรายเข้าใช่ไหมเหมือนมีเม็ดทรายเข้าที่ดวงตาแล้วก็จะขยี้มันก็จะทำให้เกิด มันเคืองเหมือนตาแดงนะครับเราก็มีวิธีกันวันนี้เรามานำเสนอกัน ก็เดี๋ยวไปชม ดวงตาคุณยายนะครับ วันนี้คุณยายก็จะเป็นหนองที่เปลือกตาในนะครับมันก็จะทำให้ตัว เม็ดหนองเนี่ย เม็ดหนองใสๆเนี่ยเห็นไหมครับมันจะไปแทงที่หนังอะไรนะ ดวงตาแล้วจะทำให้เคืองระคายเหมือนคล้ายๆเม็ดทรายเข้าตาอย่างเงี้ย นี่เราก็มาดูวิธีการเอาออกครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับก็คือกระเทียมนะครับแล้วก็เอาก้านแกนกลางของกระเทียมมาเหลามาเสี้ยมให้มันแหลมๆแล้วก็ไปสะกิดหัวหนองที่ดวงตาที่มันทำให้ ตาระคายเคืองนะครับก็วันนี้ก็มีที่ง่ายสุดคือเราไม่มีจริงๆต้องเป็นก้านตำลึงเนาะคุณยายเนาะก้านตำลึงกับน้ำเกลือเนาะอันนี้เอาง่ายสุดคือคุณยายเขาเคืองตาแล้วตรงเนี้ย เคืองตาแล้ว นี่เห็นไหมตาจะแดง เหมือนเม็ดสิวครับมันจะไปแทงที่ดวงตา ก็จะขยี้จะทำให้ตาอักเสบนะครับ เราก็มาดูที่กระเทียมก้านกระเทียมข้างในใจกลาง แกนกลางของกระเทียม คุณยายดึงให้ผมอันนึงดิ มาหนึ่งอันใช่ไหม เอาไปวางไว้กระเทียมที่เรากินนะครับปรุง กระเทียมครัวเรานี่แหละ แล้วตอนนี้ด้านกลางเนี่ย เขาแกนกลางของกระเทียมเขาก็จะมีไอ้ตัวก้าน กระเทียมนะครับก้าน ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็นยาเหมือนกันก็คือพวกที่เป็นสิวเป็นเกลื้อนเป็นขี้กากใช่ไหมคุณยายเนาะสมัยนั้นคือขูดหนังที่เป็นเกลื้อนกากที่ ใต้ร่มผ้าก็เอาพวกทุบ กระเทียมนี่เราโหโคตรแสบ เอาด้ามมีดหรือสันมีดขูดให้มันแดงใช่ไหมหรือว่าเป็นสังคังกางเกงในอับชื้นเนาะเอากระเทียมนี่แหละครับคุณสมบัติ เอาไปทา ตรงหว่างขาที่เป็นสังคังใช่ไหม หรือว่าเกลื้อนเนี่ยหายชะงักนักแลแต่แสบโคตรๆนะครับแสบมาก อันนี้เราก็ได้มาแล้วหนึ่งด้ามลักษณะนี้เป็นแกนแข็งๆนะครับเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆคล้ายๆหญ้าป้องอะไรนะ หญ้าปอต้นปออะไรเงี้ยครับมันจะเป็นโฟมๆนี่ เสร็จปุ๊บ เราก็ นำมีดมานะครับ นำมีดมานะครับ นำมีดมา นำมีดมาปุ๊บ เนี่ยครับ เราก็สมมติว่าเป็นทื่อๆอย่างนี้นี่ผมเหลาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เหลาแหลมเป็นปากฉลามนะครับ
กระชายมีไหมเนี่ย
กระชายก็มี
เอากระชายมาเหลา
เหลา
เนี่ย
มีกระชายมี
อ่อนอย่างนี้มันยังแข็งนะเอากระชาย
อันนี้สะกิดแป๊บเดียว ให้มันเป็นเหมือน เสี้ยนไผ่หรือปากฉลามนะครับให้มันสะกิดให้มันดูแล้วมันแข็งนิดนึง นะครับแข็งนิดนึง คือมันมีเป็นน้ำมันอยู่ในก้านมันอยู่แล้วครับ มันจะมีคุณสมบัติเป็นยา แค่นี้นะครับเนี่ยแหลมๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นตอนการสะกิด
เป็น
ตรงนั้น
เมื่อก่อนมันเป็นข้างนี้เนี่ย
จะเป็นในนี้
แล้วกลับมาเป็นข้างนี้อีก
โอเคครับเราก็มาดูขั้นตอนการสะกิด เห็นตัวนี้ไหมครับ ก็คือเป็นหนองสีขาวๆนะครับ เราสะกิดเลยครับอาจจะเจ็บนิดนึง ให้หนองมันออกนะครับมันจะเป็นปื้น อย่างเม็ดสีขาวหนองจะออกแล้ว ยายสะดุ้งยายสะดุ้ง
เอออะไรเนี่ย
ปล่อยเขา
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
วางเลยครับวางครับ มันไม่ต่อเนื่อง นี่
ออกเหรอ
ออกแล้ว เจ็บยังอยู่เจ็บอยู่วะ ตัวน้ำหนองออกไปแล้ว
มันกัดหนอนตุ๊บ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 
นี่หายแล้วครับ
เออ
สีเหลือง
เออ เออ
ๆลองกรอกไปมานี่มันเคืองไหม ไม่เคืองแล้วนะ
มันเบาแล้ว
มาเบาแล้วเดี๋ยวก็
ตอมันหายแล้วมันก็คงจะยุบไปเนาะ
หาย ต่อมันหายนะครับ นี่มันก็ติดมาที่ปลายกระเทียมนะครับมันก็ทำให้เบา เบาเลยยิ้มเลยเมื่อกี้อะไรเข้าตากูวะอะไรเข้าตากูวะใช่ไหม หายแล้วครับ โอเคไปนอนได้ ครับก็นั่นก็คือสมุนไพรไทยชีวิตไทยๆก็จริงๆผมก็อยากต้องการให้สนับสนุนสมุนไพรไทยแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่าให้เลือนหายไปกับแผนปัจจุบันมากเกินไปแผนโบราณเนี่ยเวลาเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยแค่นิดๆหน่อยๆนะครับจะป่วยจะเป็นหวัดตอนนี้แพ้อากาศกันมากเลยก็การทานหอมกระเทียมนะหรือว่าต้นหอมอะไรพวกนี้นะครับล้างให้สะอาดแล้วก็อาจจะเป็นด่างทับทิมหรือน้ำซาวข้าวหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ย ที่จะมา ชะล้างของสารเคมีที่มันปนเปื้อนมาในน้ำในอากาศหรือว่าปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆที่มันยังตกค้างส่วนใหญ่ตกค้างหมดนะครับไม่ว่าจะหมูเห็ดเป็ดไก่หรือผัก พืชสวนครัวดินนะครับเป็นตัวที่น้ำพามาจากทางเหนือทางเหนือปลูกหรือฉีดสารเคมีทางล่างก็ต้องโดนยังไงก็ต้องสะสมนะครับในความสมบูรณ์ของดินณปัจจุบันมันไม่มีอยู่แล้วนั้นฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างนะครับ และแค่เนี้ยนิดๆหน่อยๆแค่เคืองตาอะไรเงี้ยน้ำเกลือละลายจางๆเอามากรอกตาล้างขี้ผงที่เข้าตาอะไรก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นแมลงจริงๆหมอเขาไม่แนะนำแมลงนี่ก็คือยาเส้น ยาเส้นนี่ก็คือเอามาละลายเจือๆนะแล้วก็หยอดเข้าหูแมลงมันก็ออกจากหูใช่ไหมคุณยายถูกไหมเวลาแมลงเข้าหัวเขาก็น้ำที่ยาสูบยาเส้นใช่ไหม
อืม
แมงมันก็จะตะกุยตะกายออกมาจากโพรง หูใช่ไหม นั่นก็คือเป็นภูมิปัญญาแต่หมอไม่แนะนำเพราะว่ากลัวเศษ ขี้ยาขี้มันอะไรเข้าไปปนมันจะทำให้หูเน่าทำให้เป็นน้ำหนองน้ำหนวก
อืม เนี่ยก็ว่าเขาเป็นอย่างนี้นี่
ก็ใช่ ใช่ใช่ฉะนั้นก็คือ
ว่าสาวแมวไง
ใช่ก็คือ อะไรก็ได้ที่เรา รักษาตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ทำไปคือประหยัด ประหยัดค่าหมอค่ายาถูกไหม
อืม
ฉะนั้นก็ ผมกับคุณยายพยุงนะครับแสงจันทร์ก็คือมารดาก็คือเราก็ ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมกันคือแม่เป็นอยู่แล้วแล้วก็นอนเมื่อกี้นอนกลางวันท่านก็รู้สึก เคืองตาพอเคืองตาก็ไอ้หนูกูเป็นไรวะเนี่ยเข้าตากูตากูแดงไหมถูกไหมเรารู้ทันทีเลยว่าถ้ามันมีอะไรเข้าไปในระคายเคืองไม่ว่าจะขี้ผงหรือเศษอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีตัวเพราะว่าถ้าเศษผงเศษอะไรล้างมันก็หายนี่มันไม่หายมันจะเคืองตลอดไง เราอาจจะโดนฝุ่นละอองเพราะว่าเราอยู่ในขนส่งเนี่ย จับต้องนู่นนี่นั่นกวาดบ้านถูบ้านฝุ่นจากรถที่เดินทางไปมาตลอดเวลา24ชั่วโมงเนี่ยที่บ้านที่บขส2จังหวัดพิษณุโลกผมเนี่ยบ้านแสงจันทร์ก็จะมีฝุ่นละอองทั้งวันทุกวัน ฉะนั้น
คนแก่แล้วไม่ทัน
อ่า ไม่ทันก็คืออาจจะมือไม้เปื้อนมั่งป้าย
ทำลูกอะ
ว่ายตามั่งขยี้
ไม่ระวังไม่ใช่สาว
อย่างเงี้ย มือกวาดบ้านถูบ้านมาก็ยังไม่ได้ล้าง ก็จะทำให้ เกิดความสกปรกที่ เวลาเขาเกลี่ยเนี่ยน้ำตาเขาแห้ง มันก็จะล้างออกไม่หมดน้ำตาปกติของดวงตาเนี่ยจะช่วยได้เยอะแต่เนี่ยเวลาอายุเยอะแล้วเนี่ยน้ำในตามันจะน้อยเวลาอะไรเข้าหน่อยมันก็จะมากองเหมือนคล้ายๆ คอคอดกะหรือว่าตะกอนตะกันหรือเนินอะไรนะที่ เวลาปากน้ำโพเขาเรียกอะไรนะเนินอะไรนะ ที่น้ำมันไปตกตะกอนกันอยู่อะ สันดอนสันดานอะไรสันดอนเนาะเออประมาณสันดอนคือขี้ผงขี้อะไรมันก็มากองอยู่ที่หางตาพอสะสมไปสักวันสองวันมันก็จะเกิดเป็นหนอง เป็นหนองบวมคล้ายๆสิวนะครับเป็นเดือยเลยแบบแทงข้างตาอยู่เนี่ยยิกยิกยิกคันคันคัน ทำไงครับวิธีแก้ถ้าเราอยู่ตามสวนตามไร่ก็คือก้านตำลึง ก้านตำลึงมาเหลาเหลาแล้วก็สะกิดรู้
กระชายก็ได้
กระชายก็ได้กระชายก็ได้เป็นสมุนไพรเป็นมันของพวกนี้จะไปสมานแผลด้วยก็มีกระชายหรือก้านตำลึงนะครับหรือที่เราเห็นกันตอนเนี้ยผมอยู่ในเมืองมันไม่มีอะไรที่สดๆอย่างนั้นไง ก็ที่จะพึ่งพาได้ก็คือก้านกระเทียมนะครับสมัยที่เขาเจาะต่างหูกันโบราณเนี่ยเขาจะเหลาตรงเนี้ยเวลาเจาะกึดเข้าไปปุ๊บจะหม่องนวดนวดนะ ก้านกระเทียมนี่เลยแทง ปุ๊บเสียบไว้มันจะไม่เป็นหนองเออเคยเจาะหูนะสาวๆหรือวัยรุ่นหนุ่มๆเจาะหูนะครับเจาะจมูกเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่ใช้ยาหม่อง แต่ก่อนเขาไม่ใช้ครับเขาขึงขึงขึงเจาะเลยปึ๊ด
เป่าเป่า
เออ
สะเก็ดที่ไข่
ปึ๊ดเสร็จปุ๊บก็เอาก้านกระเทียมเนี่ยเสียบคาไว้7 วัน5 วันแล้วแต่มันจนเป็นรูได้อะไรเงี้ยนี่คือแนะนำนะครับใครเป็นสมุนไพรสมานแผลชั้นดีเยี่ยมกระเทียมช่วยในเรื่องของเชื้อราเชื้ออะไร เรื่องของแบคทีเรียโรคผิวหนังอะไรพวกนี้กระเทียมจะช่วยได้เยอะ
ก็เป็นที่ เลือด นี้ข้างนี้
เสมหะหรือความดันกระเทียมช่วยได้เยอะวันละกีบ2 กีบนะครับผมทานมาตลอดตั้งแต่ที่รู้ว่าคุณหมอ เขาบอกว่าทานกระเทียมได้เนี่ยเรามันจะมีกลิ่นหน่อยก็ไม่เป็นไร บางผลิตภัณฑ์เขาถึงเอาไปกระเทียมสกัดเป็นอัดเม็ดไงแต่จริงๆกินสดได้คุณภาพกว่าได้สรรพคุณมากกว่าได้คุณค่าทางยามากกว่า ฉะนั้น การกินสมุนไพรมันจะช่วยเรื่องของขับ เสมหะขับ เลือดแล้วก็ทำให้การไหลเวียนของหัวใจดีความดันดี ไม่เป็นไมเกรนไม่เป็นอะไร มันก็จะช่วยให้เราป่วยน้อยลงชะลอการไปรักษาอย่างดูหน้าตาผมนะบางคนเด็กวัยรุ่นนึกว่า30กว่าๆผมบอกตรงๆครับผม42 43แล้ว นะครับไม่ใช่มโน
อืม
คือผมไม่ได้ปรุงแต่งใบหน้านะครับผมดูแลตัวเอง ก็เนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้ไม่ได้ชมว่าตัวเองหล่อแต่ดูแลตัวเองไม่ว่าจะทานสมุนไพรกระเทียมไม่ว่าจะเป็นหอมไม่ว่าจะเป็นการต้มยำต่างๆก็จะมีกระชายตะไคร้ใบมะกรูดโหระพาถูกไหมมันก็จะทำให้ภายในเรากระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็เลือดลมดีเลือดก็ มือก็แดงอย่างเงี้ยกำเงี้ยเห็นไหม เนี่ยนี่คือการไหลเวียนของเลือดดีถูกไหมครับนั้น วันนี้ก็จบขอเพียงแค่นี้ก็คือผมกับนางพยุงแสงจันทร์นะครับก็คุณแม่ผมนะครับมารดา
ไหนเอามาดูใกล้ๆดิสวยไหม
นะครับสวยครับ นี่ นางพยุงแสงจันทร์นี้เราจะ on air นะครับที่ Shangchan Online นามสกุลของมารดาผมนะครับพยุงแสงจันทร์ นะครับเดี๋ยวเราได้ออกทีวีกันนะครับ
อ่า
นางพยุงแสงจันทร์นี่หน้าตาคล้ายๆกัน นี่คือแม่ผมครับอายุ82จะเข้า83แล้วครับเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากินสมุนไพรกินพวกหอมกระเทียม พวกเนี้ยครับเครื่องเทศของไทยๆของเรานี่นะครับแนะนำให้ทุกคนชาวสวน
อยู่ได้อีกหน่อยว่างั้น
อยู่ได้อีกหน่อยครับผมก็ยังแข็งแรงดีนะครับ โอเค ก็
แต่ยังติดหอบหอบแก่แล้วนี่เนี่ย
เดี๋ยวเราเจอกันในคราวต่อไปในเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวคุณยายจะทำน้ำพริกปลาทูโชว์กันเลยวันหลังเดี๋ยวจะซื้อปลาทูมาก่อนพริกหนุ่มน้ำพริกปลาทูนะจี้ไฟแล้วก็ปอกหอมกระเทียมแล้วก็กินแบบวิถีชาวบ้านกับผักต้มผักทอดเนาะ
อ่า
โอเค
ก็เดี๋ยวจะทำอร่อยเลยกันกับข้าวอ่ะ
เราจะ ครัวแสงจันทร์นะครับของนางพยุงแสงจันทร์ก็จะพา
เออทำเปรี้ยวบิดเนยเปรี้ยวมะขามอะไรเงี้ยกินไม่ได้
เดี๋ยวจะพากินพาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวคุณแม่สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลาก่อน
สาธุขอ
จะ จะ
ให้มีโรคภัยขอให้ออกให้หายอย่างนี้นะเป็นสาวอย่างฉันนี่นะ
จะ โอเค
ฟันยังไม่หักเลยเนี่ยเห็นไหม
โอเคสาธุเราเจอกันใหม่จ้า
เออ สาธุไม่มีโรคนะอายุหลายก็เรียน
บอกผู้ชมด้วยบอกเดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ
จะทำกับข้าวให้กิน
ทำกับข้าวอร่อยอร่อยน้ำยาโอ้อร่อยปลาเดี๋ยวไปซื้อเนื้อถูกหวยพวกนี้ก่อนนะ
โอเคครับ
เออ
ครับผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับที่จะนำเสนอครับก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอในคลิปต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าอาหารหรือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมีสูตรเด็ดที่เราจะทำให้ร่างกายไม่เพลียแล้วก็ บริหารงานทุกวันด้วยให้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็บางทีเราง่วงๆหรืออะไรอยู่เราจะมีการบริหารดวงตาเป็นท่าของฤาษีนะครับมีนวดอยู่1 2 3 4 5ท่าก็จะทำให้ไม่ง่วงเหาหาวนอนเขาเรียกว่าท่ากายบริหารดวงตาท่าบริหารดวงตาดวงตาเนี่ยเราต้องใช้ทุกวันเรามันจะล้ากับการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์หรือการขับยวดยานพาหนะไปทำงานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางท่องเที่ยวก็จะมีการบริหารดวงตานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาสอนวิธีการใช้ท่าบริหารดวงตาที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยในคุณประโยชน์ในให้ดวงตาสดชื่นแจ่มใสแล้วไม่ง่วงเหงาหานอนแล้วทำให้ขับรถไม่หลับในนะครับแล้วก็ ต่อไปอีก ก็จะมีวิธีการบริหารร่างกายแค่2ท่าครับยืดสุดก้มสุดก็จะทำให้ พุงกระชับแต่ไม่ถึงขนาดเป็นซิกแพคแต่ก็ทำให้เสมหะหรือ การขับถ่ายนะครับ เป็นประโยชน์ได้ดีมากการขับถ่ายได้คล่องทุกเช้าทุกเย็นก็จะทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงดีนั่นคือค่าบริหารของผมก็คือได้มาจากการใช้นั่งสมาธิ ก็ยืดสุดแล้วก็ก้มสุดนะครับให้สันมือตรงนี้ถึงปลายเท้านิ้วโป้เท้าได้นั่นจะถือว่าสุดยอดของกึ่งโยคะกึ่งฤาษีดัดตนละ ยืดสุดแล้วก็ก้มสุดมันจะทำให้เรากระปรี้กระเป๋านะครับหายใจปกติเพราะว่า หัวใจทำงานปกติทุกอย่างมันก็จะรันเหมือนคล้ายๆ หัวใจเหมือนเป็นเครื่องยนต์ นะครับสั่งไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อะไรต่างๆก็จะมีกรองมีอะไรแล้วแต่ นั่นแหละ ก็ เครื่องยนต์กลไกก็ เอาหลักการของมนุษย์มาใช้นะครับมีแขนขามีล้อมีอะไรมีกรองน้ำมันมีนู่นนี่นี่มนุษย์ก็เหมือนกันร่างกายถ้าเราผ่าอสุภะเข้ามาดูเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับนั้นเจอกันนะครับจะมีทริปบริหารดวงตากับ ทำให้ร่างกายเกิดสมดุลก็คือยืดสุดและก็ก้มสุดสวัสดีครับวิรพันธ์แสงจันทร์ Shangchan Online ทำงานให้ได้เที่ยวเที่ยวให้ได้งานแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย